KTB เมื่อวานมี Analyst Meeting นะครับก็ผมโดยรวมเนี่ย Management ยัง maintain เป้านะสำหรับปี 2024 นะครับสินเชื่อโต 3% นะครับ NIM ทรงๆนะ 3.0 ถึง 3.3%
อืม
นะฮะแล้วก็ตัว Credit Cost ที่ประมาณ 120 ถึง 130 basis point นะครับ ผู้บริหารเนี่ยอาจจะมีการปรับ Portfolio Mix นิดหน่อยนะเท่าที่ดูเหมือนกับว่าได้ demand ฝั่งที่เป็น government loan เนี่ยสินเชื่อสำหรับรัฐบาลจะดีขึ้น นะครับก็เราเห็นไตรมาสหนึ่งก็ขยับขึ้นมานะครับตรงนี้ก็จะมาเป็น cushion ส่วนหนึ่งแหละในที่ช่วยป้องกันความเสี่ยง สำหรับในยุคปัจจุบันที่ยังมองไม่ค่อยออกว่าเศรษฐกิจมันจะฟื้นได้เร็วมากน้อยแค่ไหน นะครับเราจริงเราก็เห็นด้วยกับแนวทางนี้แล้วก็เป็นฟังก์ชันพิเศษนะสำหรับ KTB ที่เขามีสินเชื่อกลุ่มนี้อยู่สัก 15-16% ของสินเชื่อรวมทั้งหมดของเขานะครับ อันที่2เนี่ยก็คือตัว NIM นะครับก็จะคล้ายๆแบงก์อื่นที่มี meeting ไปแล้วว่า pressure จากการขึ้น cost of fund เนี่ยมันอาจจะเริ่มไม่เยอะแล้ว นะครับการแข่งขันเรื่องเงินฝากเริ่มน้อยลง KTB ก็เห็นภาพประมาณนั้นเหมือนกันนะครับดังนั้นเนี่ย ในช่วง 2-3 ไตรมาสที่ผ่านที่จะถึงเนี่ยนะครับก็น่าจะเห็น NIM ปรับตัวลดลงแต่ไม่เยอะแล้ว นะครับไม่เหมือนกับช่วงไตรมาส1หรือไตรมาส4ที่ผ่านมาที่แบบมีผลกระทบเรื่อง cost of fund ที่ขึ้นค่อนข้างเยอะนะครับ อันที่3เนี่ยตัวสำคัญเลยก็คือ impairment <coughs> การตั้งด้อยค่าของ NPA ที่เข้ามากดดันกำไรของ KTB เนี่ยเมื่อไตรมาส4แล้วก็ไตรมาส1นะครับทิศทางเนี่ยน่าจะยังเหลืออยู่ทำเยอะๆเนี่ยก็คือไตรมาส2ปีนี้นะครับแล้วก็น่าจะหมดแล้วนะครับเป็นการ revalue asset ที่เขายึดมาเนี่ยให้มันสะท้อน market price ซึ่งมันต่ำลงนะฮะมันก็จะ book เข้ามาเป็น loss ไตรมาส2น่าจะมีสัก 2,000 เราประเมินนะ เมื่อเทียบกับไตรมาส1ที่ 3,800 ดังนั้นเนี่ยถ้าภาพตรงนี้ก็จะมีตัวช่วยตรงนี้ตุนไว้ประมาณพันกว่าล้านเนาะสำหรับตัว bottom line ก็จะทำให้เราน่าจะเห็นโมเมนตัมของ earning เนี่ย ยืนหมื่นล้านได้สบายๆแล้วก็เติบโตขึ้นได้ Q on Q นะครับ ส่วนสุดท้ายคือ asset quality ยังเห็นว่าควบคุมได้ นะครับ NPL ยังยืนนะครับแล้วก็ลูกหนี้กลุ่มที่เขาช่วยเหลือเนี่ยมันเป็นกลุ่มที่เป็นสีฟ้าคืออาการหนักหรือว่าต้องช่วยเยอะเนี่ยไม่มากนักนะครับก็เลยน่าจะเห็นผลกระทบเนี่ยไม่เหมือนกับแบงก์ใหญ่แบงก์อื่นที่มันเห็น NPL formation มันกระโดดขึ้นมานะครับ เลยรวมเรามีปรับประมาณการขึ้น 2% ปีนี้ 10% ปีหน้าแล้วก็ 7% ปีถัดไปนะครับ reflect เรื่อง fee income ที่ดีกว่าคาดนะครับจากการขายประกันนะครับแล้วก็ตัวฝั่ง bad debt recovery ที่ดีกว่าคาดด้วยเช่นกันนะครับอย่างที่ปรับกลยุทธ์มาทวงถามค่อนข้างเข้มข้นขึ้นนะครับ
อืม
cost to income ratio ก็จะลงนิดหน่อยจากรายได้ที่มันดีขึ้นนะครับก็ทำให้เรามีการปรับ คำแนะนำนะสำหรับ KTB ขึ้นมาเป็นซื้อจากเดิมถือนะครับปรับราคาเป้าหมายขึ้นเป็น 18.9 จากเดิม 16.7 นะครับ เสริมนิดนึงก็คือว่าเมื่อวันตอนช่วงเย็นๆค่ำๆเนี่ย KTB เขาก็ออกมาตรการช่วยเหลือ ตัวลูกหนี้นะครับกลุ่มเปราะบางนะครับก็รับจากที่รัฐบาลขอความช่วยเหลือมานะครับก็
ครับ
สรุปอย่างนี้ก็คือว่าเขาช่วยเนี่ยคือลดดอกเบี้ย 0.25% นะทั้ง MLR MOR แล้วก็ MRR เลยคือไม่ได้ลดแค่ MRR ตามข่าวของสมาคม นะครับแต่จะโฟกัสไปช่วยแค่ลูกหนี้บางกลุ่มที่เขามองว่าเปราะบางจริงๆนะครับเช่น1คือลูกหนี้ที่อยู่ภายใต้มาตรการช่วยเหลือของเขาอยู่แล้ว นะครับ2คือลูกหนี้ผ่อนบ้านรายย่อยนะครับที่บ้านราคาไม่เกิน2ล้านนะครับก็บ้านหลังเล็กหน่อย
อืม
นะครับแล้วก็ลูกหนี้กลุ่มที่เป็น SME รายได้ไม่เกิน2ล้านต่อเดือนวงเงินกู้ไม่เกิน10ล้านนะครับ3กลุ่มนี้รวมกันมีอยู่ประมาณ
ครับ
300,000 บัญชี มูลค่าเม็ดเงินประมาณ 200,000 ล้านบาท นะครับดูก็คิดเป็นไม่ได้เยอะมากนะประมาณ 7% ของ portfolio สินเชื่อรวมของเขาทั้งหมด นะครับผลกระทบต่อกำไรประมาณ200ล้านบาทในปีนี้เป็นเขาทำมาแค่ 6เดือน
โอ้โฮ ก็ไม่ได้เยอะเนาะ
นะครับ 200ล้านเทียบกับเราทำ 40,000 ก็ ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะเพราะ 40,000 1% ก็400นี่คือครึ่งเปอร์เซ็นต์
เออ
นะครับ
0.5
ผลกระทบต่อ loan yield ประมาณ1 basis point นะก็คือ 0.01%
ก็ไม่ได้กระทบอีก
นะครับดังนั้นเนี่ยก็ไม่ต้องกังวลประเด็นนี้ว่าจะมากระทบกำไรในไตรมาส2
อืม
3 4หรือเปล่านะครับก็บอกว่าไม่น่าจะมีผลกระทบนะครับนั้นโดยรวมของ KTB ประมาณเท่านี้ครับพี่บอม